สวัสดีครับผมนักเรียนนายร้อย Chinnakrit Boonchan ชั้นปีที่2ตอนวิศวกรรมอุตสาหการเลขที่28หมู่4หมวด2ครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัจจัย METT-TC และ OCOKA เหตุผลในทางยุทธวิธีในการวางแผนขั้นต้นของผู้บังคับหน่วยตามขั้นตอนของระเบียบการนำหน่วย ผู้บังคับบัญชาต้องนำภารกิจที่ได้รับมาวิเคราะห์ผ่านกรอบแนวคิด METT-TC เพื่อให้ได้ภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดก่อนจะเริ่มประสานงานหรือสั่งการใดๆครับ โดยปัจจัยทั้ง 5 ประการประกอบด้วย M Mission ภารกิจ เราต้องทำอะไรและเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาคืออะไร E Enemy ข้าศึกข้าศึกเป็นใครอยู่ที่ไหน มีขีดความสามารถอย่างไร T Terrain and Weather ภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศ สภาพพื้นที่การปฏิบัติการ ซึ่งจะใช้ปัจจัย OCOKA มาวิเคราะห์ย่อยในข้อนี้อีกทีหนึ่งครับ T Troop กำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ฝ่ายเรามีความพร้อมแค่ไหน มีอาวุธสนับสนุนอะไรบ้าง T Time Available เวลาที่มีอยู่ มีเวลาเหลือเท่าไหร่ในการเตรียมการและปฏิบัติ OCOKA คืออักษรย่อที่ใช้เป็นกรอบในการวิเคราะห์ลักษณะภูมิประเทศในทางยุทธวิธี เพื่อให้ผู้บังคับหน่วยทราบว่าภูมิประเทศและในพื้นที่ ปฏิบัติการนั้นฝ่ายเราหรือฝ่ายข้าศึกจะได้เปรียบมากกว่ากัน ปัจจัยทั้ง 5 ประการมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1 O Observation and Field of Fire การตรวจการและพื้นที่การยิง การตรวจการความสามารถในการมองเห็นข้าศึกทั้งด้วยสายตาเปล่าและเครื่องมือช่วย กล้องส่องสายตา กล้องตรวจกลางคืน จุดที่มีการตรวจดีมักจะเป็นที่สูง พื้นที่การยิง พื้นที่ที่อาวุธเช่นปืนเล็กยาว ปืนกล สามารถยิงครอบคลุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางบดบังวิถีกระสุน ยุทธวิธีที่ตั้งยิงที่ดีต้องมองเห็นข้าศึกได้ไกลและไม่มีอะไรบังแนวปืน 2 C Concealment and Cover การซ่อนพรางและกำบัง การซ่อนพรางสิ่งที่ช่วยปกปิดไม่ให้ข้าศึกมองเห็นเราเช่นพุ่มไม้ตาข่ายฟางความมืด แต่ไม่สามารถกันกระสุนได้ การกำบัง Cover สิ่งที่ช่วยป้องกันเราจากวิถีกระสุนหรือสะเก็ดระเบิดเช่นก้อนหินใหญ่ กำแพงคอนกรีต หลุมบุคคล ยุทธวิธีพรางตัวเพื่อไม่ให้ถูกเห็นเพื่อกำบังตัวไม่ให้ถูกยิง 3 O Obstacle เครื่องกีดขวาง คือสิ่งที่ขัดขวางดึงหน่วงหรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของกำลังพลและยานพาหนะ ตามธรรมชาติ แม่น้ำ หน้าผา หนองบึง ป่าทึบที่สร้างขึ้น ลวดหนาม สนามทุ่นระเบิด คูถังรถ สิ่งกีดขวางคันล้อ ยุทธวิธีใช้เครื่องกีดขวางเพื่อดึงข้าศึกเข้าสู่พื้นที่สังหาร 4 K Key Terrain ภูมิประเทศที่สำคัญ คือพื้นที่หรือจุดใดจุดหนึ่งที่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึดครองได้ จะถือว่าได้เปรียบอย่างมากต่อการปฏิบัติภารกิจนั้นๆ เช่น เนินสูงที่มองเห็นเส้นทางหลัก สะพานข้ามแม่น้ำเพียงแห่งเดียวในพื้นที่ หรืออาคารที่แข็งแรงในเขตเมือง ยุทธวิธี ต้องยึดภูมิประเทศสำคัญให้ได้ก่อนข้าศึก หรือป้องกันไม่ให้ข้าศึกยึดได้ 5A Avenue of Approach แนวทางการเคลื่อนที่ เส้นทางที่กำลังของฝ่ายข้าศึกหรือฝ่ายเราสามารถใช้เคลื่อนที่ไปยังที่หมายได้โดยสัมพันธ์กับภูมิประเทศรอบข้าง ต้องพิจารณาว่าเส้นทางนั้นรองรับรถถังได้ไหม หรือเดินทางเท้าได้อย่างเดียว และมีที่กำบังระหว่างทางหรือไม่ ยุทธวิธีการวางอาวุธหนักดักรอในแนวทางการเคลื่อนที่ที่ข้าศึกจะนำเข้ามา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ